คาสตานเย่เผยร็อดเจอร์เป็นเหตุผลสำคัญในการมาค้าแข้งที่เลสเตอร์ หลังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษดำเนินการแข่งขันไปแล้ว 8 นัด จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ยังคงยึดตำแหน่งจ่าฝูง และยังทำผลงานได้ดีในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกโดยการยึดตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่ม G โดยการคว้าชัยชนะทั้ง 3 นัด การปรับแผนการเล่นให้เหมาะสมกับคู่ต่อสู้ที่แตกต่างกันไป เป็นสิ่งที่ทิโมธีคาสตานเย่รู้สึกว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ฟอร์มของทีมติดลมบนอยู่ในขณะนี้ เมื่อถูกถามถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญที่เข้าสู่ถิ่น King Power Stadium ฟูลแบ็กทีมชาติเบลเยียมกล่าวว่า วิธีการวางแผนการเล่นของเบรนแดน ร็อดเจอร์นั้น มีส่วนสำคัญที่ดึงตนให้ย้ายมาค้าแข้งในถิ่น King Power Stadium ผมเป็นแฟนบอลของพรีเมียร์ลีกมาโดยตลอด ผมติดตามเลสเตอร์ซิตี้มาบ้างในปีที่แล้ว และพวกเขาก็มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม หลังจากนั้นผมก็ได้คุยกับเบรนแดน ร็อดเจอร์ ผมชอบวิธีการเล่นของเขา และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมจึงย้ายมาอยู่ที่นี่ เขาชอบให้เราใกล้กดดันคู่แข่ง เหมือนที่เราแสดงให้เห็นในเกมกับอาร์เซนอล เราสามารถเปลี่ยนวิธีการเล่นโดยสิ้นเชิง และโชว์วิธีการเล่นอีกรูปแบบของเราออกมาให้เห็น และมันก็ได้ผล เขาเป็นคนที่เปิดใจกับอะไรต่างๆ มากๆ คุณสามารถคุยกับเขาได้ เขาจะมอบความมั่นใจให้กับคุณ และนั่นคือโค้ชอย่างที่ผมต้องการ ทิโมธีคาซานเย่ยังกล่าวถึงประตูแรกในเกมเปิดตัวที่เดอะฮอว์ธอร์นว่า มันเป็นการออกสตาร์ทที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับผม บอลเปิดจากเดนิส ปลาตผมก็แค่เร่งสปีดเข้าไปโหม่ง มันง่ายสำหรับผมที่เป็นกองหลังในการขึ้นไปทำประตูจากการโหม่ง มันเป็นการประเดิมสนามที่ดีที่สุดที่ผมจะทำได้ และทีมก็ชนะได้ 3-0 เป็นเกมแรกที่ perfect มากสำหรับผม คาสตานเย่กล่าวทิ้งท้าย อดีตนักเตะฟ็อกคลาสสิกประจำวันนี้จะพาแฟนบอลเลสเตอร์ไปรู้จักกับแกรี่แม็กอลิสเตอร์ อดีตมิดฟิลด์ผมน้อยคนดัง ที่ย้ายมาจากมาเธอร์เวล ทีมในลีกบ้านเกิดสกอตแลนด์ มาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ในปี 1985 แม็กอลิสเตอร์ต้องปรับความเร็วและสภาพร่างกายพอสมควร กับการย้ายไปเล่นในอังกฤษฤดูกาลแรก แต่ก็ถือว่าเจ้าตัวทำผลงานได้เป็นอย่างดีในการประสานงานกับสตีฟ ลินิกและอลัน สมิธ ฤดูกาลถัดมาเลสเตอร์ซิตี้มีการเปลี่ยนตัวกุนซือมาเป็นไบรอัน แฮมิงตัน แม็กอลิสเตอร์ต้องถูกจับไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัด ทั้งถูกดันไปเป็นกองหน้า และให้ออกไปเล่นด้านข้าง ทำให้เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนัก แถมทีมต้องตกสู่ดิวิชั่น 2 กลางฤดูกาล 1987 เมื่อทีมมีการเปลี่ยนกุนซือมาเป็นเดวิดพลีท ทีมมีการปรับรูปแบบการเล่น แม็กอลิสเตอร์กลับมาโชว์ฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง และได้รับเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมของ PFA ในศึกดิวิชั่น 2 ถึง 2 ครั้ง พร้อมกับการติดทีมชาติสกอตแลนด์ชุดใหญ่เป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตาม แม้จะทำผลงานส่วนตัวได้ดี แต่แม็กอลิสเตอร์ก็ไม่ได้ช่วยให้ทีมเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดได้ ในที่สุดเดือนมิถุนายนปี 1990 เจ้าตัวก็ย้ายสู่ลีดยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 1 ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นสถิติการขายนักเตะที่แพงที่สุดของทีมในสมัยนั้น หลังจากนั้นอีกหนึ่งฤดูกาล แกรี่แม็กอลิสเตอร์ก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ เมื่อพาลีดยูไนเต็ดในยุคของโฮสเวิร์ดวิกินสันคว้าแชมป์ฟุตบอลอังกฤษดิวิชั่น 1 ได้อย่างยิ่งใหญ่ เมื่อแซงปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าไปเป็นแชมป์ดิวิชั่น 1 อังกฤษในช่วงท้ายฤดูกาล และกลายเป็นแชมป์สุดท้ายก่อนที่อีกฤดูกาลถัดมาจะเริ่มก่อตั้งพรีเมียร์ลีก นะครับ บิ๊กแม็กปักหลักค้าแข้งให้กับทีมยูงทองกว่า 230 นัดในฤดูกาล 1996 ก็ย้ายไปอยู่กับทีมช้างกระทืบโรงโคเวนทรีซิตี้ เขาเล่นกับทีมแห่งถิ่นมิดแลนด์อีก 4 ฤดูกาล ก่อนจะไปเปรี้ยงปร้างอีกครั้งในช่วงท้ายอาชีพกับหงแดงลิเวอร์พูล ฤดูกาล 2000 ถึง 2001 แม็กอลิสเตอร์มีส่วนสำคัญในการพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้ถึง 5 รายการในฤดูกาลเดียว ทั้ง FA คัพ ลีกคัพ แชริตี้ชิลด์ ยูฟ่าคัพ และยูฟ่าซูเปอร์คัพ ก่อนจะย้ายกลับไปเล่นให้กับโคเวนทรีซิตี้อีกครั้งในปี 2002 และปิดฉากการเป็นนักเตะกับทีมช้างกระทืบโรงในฤดูกาล 2003-2004 9 พฤศจิกายนปี 2003 เลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของมิกกี้อดัมบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 3-0 โดยได้ 3 ประตูจากจอร์แดนสจวต พอลดิคอฟและมาคัสเบนซ์ 16 ปีต่อมาในวันเดียวกันเลสเตอร์ซิตี้เปิด King Power Stadium เอาชนะอาร์เซนอล 2-0 จากการทำประตูของเจมี่วาร์ดี้และเจมส์แมดดิสัน 11 พฤศจิกายนปี 1998 เลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทัพของมาติวโอนิลสร้างปาฏิหาริย์ยิง 2 ประตูในช่วง 2 นาทีสุดท้ายจากมูซี่อิเซตและแกรี่พาร์เกอร์ พลิกกลับมาเอาชนะลีดยูไนเต็ด 2-1 ในศึกลีกคัพรอบ 4 15 พฤศจิกายนปี 1992 จูเลียน โจอาชิมเหมา 2 ประตูให้กับเลสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะซันเดอร์แลนด์ 2-1 ในศึกดิวิชั่น 1 เดิม โมฮัมเหม็ด ซาลาห์อาจลงช่วยลิเวอร์พูลเจอเลสเตอร์ไม่ได้ แนวรุกตัวเก่งของหงแดงติดโควิดจากการยืนยันของทีมชาติและจะส่งผลกระทบต่อทีมต้นสังกัดเมื่อส่อแววลงเล่นเกมสำคัญไม่ได้ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์กองหน้าของหงแดงแยกตัวออกจากทีมชาติอียิปต์และเข้ารับการกักตัวเป็นที่เรียบร้อย โดยว่าเขาจะไม่ได้ลงสนามช่วยทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในเกมกับโตโกวันอังคารนี้ นอกจากนี้เขายังมีความเสี่ยงที่จะไม่ได้ลงสนามช่วยลิเวอร์พูลในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้วันที่ 22 พฤศจิกายน เนื่องจากกฎโคโรนาไวรัสของรัฐบาลสหราชอาณาจักรกำหนดระยะเวลาการกักตัวเป็น 10 วัน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์อดีตสตาร์ทีมชาติอียิปต์และลิเวอร์พูลผ่านการทดสอบการติดเชื้อครั้งที่ 2 และผลการทดสอบยืนยันว่าซาลาห์ติดเชื้อโควิด -19 และสมาคมฟุตบอลอียิปต์กล่าวในงานแถลงการณ์ เขาได้รับการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันทางการแพทย์ที่จำเป็นเอาไว้ทั้งหมด รวมถึงระเบียบทางการแพทย์ที่ใช้กันทั่วโลกภายใต้การดูแลของดร.โมฮัมเหม็ด สุลต่าน หัวหน้าคณะกรรมการการแพทย์ของสมาคมฟุตบอลอียิปต์และดร.โมฮัมเหม็ด อาบูเอลลาแพทย์ประจำทีมชาติอียิปต์ ในขณะที่การตรวจเนื้อเยื่อครั้งแรกมีผลเป็นบวกทางสมาคมอียิปต์ตัดสินใจตรวจครั้งที่ 2 ทันทีเพื่อยืนยันผลตรวจครั้งแรก ซาลาห์รักษาตัวได้เป็นอย่างดีและไม่มีการแสดงอาการอื่นใดที่เป็นผลมาจากไวรัสเขาถูกแยกตัวออกมาแล้วเรียบร้อย และแพทย์จากทีมชาติก็ได้ติดต่อกับทีมแพทย์สโมสรลิเวอร์พูลเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว5 แมตช์เดือดช่วงเบรกทีมชาติ แม้ว่าช่วงรับใช้ทีมชาติอาจสร้างปัญหาให้กับสโมสรในเรื่องของปัญหาบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นแต่การเจอกันระหว่างทีมชาติประจำเดือนนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเช่นกัน อาร์เจนตินาปะทะปารากวัยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก แม้ปารากวัยจะไม่ใช่ทีมที่เต็มไปด้วยสตาร์ดังแต่เกมที่พวกเขาเจอกับอาร์เจนตินาในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก็จัดว่าเป็นอีกเกมที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว การเจอกันของทั้งคู่ในนัดก่อนหน้านี้ในศึกโคปาอเมริกาพิสูจน์ให้เห็นว่าปารากวัยนั้นไม่ใช่ทีมที่จะรอโดนขยี้อย่างเดียวเพราะอาร์เจนตินายังทำได้เพียงเสมอ1-1 สำหรับเกมนัดดังกล่าว ทัพฟ้าขาวได้ลีโอเนลเมสซี่ทำประตูตีเสมอจากลูกจุดโทษแต่หลังจากนั้นสตาร์ดังรายนี้ก็ไม่สามารถแหวกแนวรับปารากวัยเข้าไปทำประตูได้อีกเลย อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเกมนัดที่จะมาถึงในวันศุกร์นี้ อาร์เจนตินาดูจะมีความหวังมากขึ้นเพราะเกมนัดล่าสุดของเมสซี่เขาได้เรียกความมั่นใจกลับมาอีกครั้งและยังมียอดผู้เล่นอย่างเลาตาโร มาร์ติเนส อังเคล ดิมาเรียคอยสนับสนุนในขณะเดียวกันปารากวัยก็ต้องการแสดงให้เห็นอีกครั้งว่าพวกเขาก็ไม่นิ่มเช่นกัน โครเอเชียปะทะโปรตุเกสในศึกยูฟ่าเนชั่นลีก หากเทียบกับผลงานที่ผ่านมาทีมชาติโปรตุเกสแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาคือหนึ่งในทีมที่น่ากลัวที่สุดของยุโรป แม้เราดังอย่างคริสเตียโนโรนัลโดยังต้องรอลุ้นอาการอีกที แต่พวกเขาก็มีดาวรุ่งอย่างเชลเฟลิกที่พร้อมประจำการอยู่ และหากทั้งคู่ได้ลงสนามพร้อมกัน ส่วนผสมระหว่างแข้งมากประสบการณ์และดาวรุ่งที่กำลังร้อนแรงนับว่าเป็นอะไรที่ลงตัวและน่าติดตามอย่างมาก สำหรับโครเอเชียหลังจากที่พวกเขาโชว์ผลงานให้โลกเห็นมาแล้วในศึกฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมาพวกเขายังทำผลงานไม่เข้าเป้าเลย การเอาชนะทีมอย่างโปรตุเกสที่เคยทำแสบไว้เมื่อนัดล่าสุดถึง 4-1 จึงนับว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมที่สุดในการเรียกความมั่นใจกลับมา อุรุกวัยปะทะบราซิลศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สำหรับการเจอกันระหว่างอุรุกวัยกับบราซิลในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วด้วยประวัติศาสตร์และชื่อชั้นแซมบ้าดูจะเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่การเจอกันครั้งนี้ผลสกอร์อาจไม่เป็นอย่างที่หลายคนคาดหวังไว้ การกลับมาของกองหลังอย่างโคเซ่ คิมิเนสและดาวยิงอย่างเอดิสัน คาวานี่จะเป็นตัวเลือกที่ดีของออสการ์ ตาบาเรส ในขณะเดียวกันพวกเขาก็มีดาวยิงจากเบนฟิก้าที่กำลังเป็นที่สนใจของบาร์เซโลนาดาวิน นูเยสที่ถูกเรียกมาติดทีมชาติด้วยเช่นกัน